3 2 1 action ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม
Ultimate
Chicken
Horse เย้มาสำหรับวันนี้เรามาอยู่กันกับตอนที่3แล้วนะครับ EP ที่3นะฮะ
เย่
ก็ครั้งที่แล้วก็เป็นคนที่โดนแพ้ไปก็คือไอ้ไก่น้อย <laughs> แล้ววันนี้จะ
เฮ้ย
น่า
ล้างแค้นได้หรือเปล่านะ
เอ้ยผมไม่มันจะไม่ใช่ผมแน่นอนนะคนที่ถูกลงโทษในตาเนี่ย
มาพูดถึงวันนี้นะครับบทลงโทษของเราคืออะไรฮะ
เราจะต้องไปเก็บ hot load hot load
เอ๊ะเกมอะไรนะ
เราต้อง
เกมอะไรนะไม่รู้เหมือนกันนะ
เกมอะไรไม่รู้เลย
ไปดื่มนมท่ามกลางนักกล้าม
ยังคงคอนเซปต์เดิมอยู่นะฮะ
เรายังขมคอกันอยู่นั่นเอง
มาด่านใหม่ก่อนที่จะไปเล่นอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราแล้วกดไลค์พวกเราด้วยไปละ
ครับไปเป็นเพื่อนละ
ไปเลย let's go รอจนมืดแล้วเนี่ย
เอาวะ วันนี้กูมีลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีนะ
เอ้ย
ถึงแล้ว
อะ
อุ้ยจะ
บะบะบะ
กูเลือกก่อนมือกูไวมือกูไวบอกเลย
ตุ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 ตาตาตาตุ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 
อะไรมึงหนักแค่มึงนะ จะไปไหน
ไม่ใช่ไหนข้างบนเหรอ
เดี๋ยวนะเราอยู่ไหน
เฮ้ย
เส้นชัยอยู่ข้างบนนี้เส้นชัยอยู่ข้างบนนี้นี่แน่
โอ๊ยคุณ นี่พี่เป็นไฟแดงให้
เฮ้ยแต่ ไอเครื่องหมายคำถามอันนี้คือน่าจะเป็นด่านใหม่พี่ถ้าเราเก็บครบน่าจะปลดล็อกด่านใหม่
เฮ้ยเหรอวะ
อ่านใหม่ด้วย
เฮ้ยแล้วมันตุ่มๆนี่คืออะไรนะ
ใช่ ไหนตุ่มๆ
ไม่รู้อ่ะ
เห็นไหมได้ไหม
มาลองเหยียบดูลอง
<laughs> ก็ลองเหยียบดูดิพี่มันอาจจะ
เออ
เลือดเพิ่มขึ้นก็ได้นะพี่
จะเข้าไปแล้ว
ลงยังไงวะเนี่ย
ปี๊บปี๊บ
เฮ้ยปุ่มอะไรอ่ะ
เราเหยียบดูดิ
อ่ะ
อุ้ยลิฟต์
อ๋อนี่
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ว้าว
ติง
อ่ะ
<laughs> ติง
เร็วเร็วอุ้ยเก็บกองก่อน
เฮ้ย มีปุ่มอีก
เฮ้ย กล่องงั้นเหรอ
อุ้ยได้อุ้ยคลิปมั้ง
มา
เฮ้ยสควอโร่กระรอก
เฮ้ย
เอ้ยตัวทำไม
กระรอกน่ารัก
เอาแล้ว Temmie ได้อันนี้ละกรได้เอาคนเก็บไม่ได้เอา
เอานี่ผมเก็บไปพี่แล้ว
เหมือนกล่องยังไงพี่ข้างล่างข้างล่าง
ผมเก็บไปพี่แล้วผมเก็บไปพี่แล้วเอา
แล้วของพี่อะ
นี่มันของพี่เบนนี่หว่า <laughs> โอ้เขาอยากได้กระรอกกันขนาดที่ว่าเขาต้องเสี่ยงชีวิตเลยอย่างนั้นหรือแล้วนี่อะไรเนี่ย
โอ้ย
มันผ่านไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ยจังหวะถ้าจังหวะดีได้อยู่นะใช่เบส
เฮ้ย ไม่ได้หรอกนะฉันปิดทางพวกแกอยู่นะ
โดนยอดหญ้าแดกตายเนี่ยแล้ว part แรกพี่ก็บอกเองว่าแบบว่าเราจะอย่าปั่นกันเองนะเว้ยเราต้องร่วมมือกันเป็นไงล่ะ เฮ้ย
คือกับมือตอนนี้
เฮ้ยนะ
เฮ้ยใครเอาระเบิดมาไม่น่ารักเลย
เฮ้ยฉันเอานะ
เฮ้ยสูงๆเออ
มีฝูงไม่พอเหรอ
อะไรวะ
เออวางกันให้หมดแล้วก็บึ้มทิ้งซะ
โอ้โห
อุ้ย
ตูม
ไม่สนุกเลยอ่ะ
ไม่ต้องเล่น <laughs> ไม่สนุกเลย
ไม่นะ
ไม่สนุกเลยงั้นเหรอ
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์รอก่อนนะครับลิฟต์กำลังลงมารับพวกท่านที่ชั้นหนึ่ง
โอเค
ชั้นต่อไป
ยืนเต้นตัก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 ฮ่าฮ่า
ชั้น 2 กูไปแล้ว
อะ
ว้าว
วู้เข้าแล้วนี่เนี่ย
ตอนตายซะเพราะกูจะได้แต้ม
ผมไม่ยอมไปกินนมท่ามกลางนักกล้ามหรอกนะ
ได้แต้มอีกแล้วเห็นไหมมันง่ายเกิน มันง่ายเกินก็ไม่ได้ทำลายทำไม
ผมจะไม่ยอม
พี่ก็ไม่ทำไรเราก็ไม่ผ่านนะเว้ย
ไม่เอาเลยหรอกเหรอ
มันจะด่าก่อนเหรอ
นาฬิกู
นาฬิกาพี่อะไรเลย
โอ้โหเผาขาดไอ้ลิฟต์
กะจะฆ่าคนขึ้นลิฟต์เลยอย่างนั้นเหรอ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เออ
แรง
ไปก่อนได้เปรียบ
มาแล้ว เฮ้ย
อุ้ยอยู่เวลา
เออ
โอ้ซา
เออ
ฮัลโหล
วาโรงั้นเหรอ
โมชั่นดอ
ผมอ๋อแค่เนี้ย
ทุกคนระวังไฟที่ชั้น2
อุ้ยอุ้ยตกตกตกอ้าว
ผู้โดยสารทุกท่านระวังโปรดระวังไฟที่ชั้นสอง
เฮ้ย
รีบมารับกูก่อนรีบรีบครับ
ผู้โดยสารทุกท่านโปรดระวังไฟที่ชั้นสอง
รีบครับ มีคนเตะเตะเตะมาเลย
ไฮเบน
เฮ้ยเอ้า กูไม่เห็น
ไม่นะอุ้ย
ม่อนชิบหายวะ
เออ
เฮ้ยกูได้แถบอยู่
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
จัดมาดิ
ผมน่ะไม่ยอมไปดื่มนมกับนักกล้ามหรอก
ขอแบบเบิ่มๆน่ะ นี่แน่
อะไรกัน
โอ้ย
ตรงนี้มันเป็นจุดบอด
จุดบอด
มันเร้าใจซะเหลือเกินอ่ะ
จุดบอด
อะไรวะน่ะ
ชิบ หายแล้วกู
โอ้โห กูไม่อยากขึ้นลิฟต์ละ
ยังไม่อยากเป็นไก่ย่าง
เออยัง
ลิฟต์จงมา yes
มาแล้ว
จะขึ้นลิฟต์
เอาละ โอ้ยจังหวะนี้แหละเฮ้ย
โอ้ย
หมอบ
โอ้ยอย่าจอตายทุกคน
เออ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เขาทำได้เอามี
เฮ้ย
เฮ้ยรอบนี้
คนกินฮอตโหลดแล้วมีคนกินฮอตโหลดแล้ว
อ้าวกูได้แถบอีกแล้วชิบหายแล้วกู
อ้าว
เอาน้ำม่อน
บ๊วยอีกแล้ว กูบ๊วยอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
กูเลือกก่อน
นี่ทำบุญสุนทานซะบ้างเนี่ย
เฮ้ย
พี่เบนถ้าพี่เข้าได้นะถ้าพี่เข้าได้พี่จะได้เหรียญของผมแล้วพี่ก็จะได้แต้มด้วยนะเว้ย
โอ้ยใครเข้าใคร ตรงนี้มันอะไรกันวะเนี่ย
ทรมานเหลือเกิน
ของใหญ่ กูว่ารอบนี้ตาวันนี้กูไม่รอดแน่นอนเลย
ชีวิตเมื่อไรจะเข้มแข็ง
เฮ้ยพี่มีทางลัดให้
ทางลัดพี่ไม่น่าข้ามอย่างแรงเลยวะ
<laughs>
เหมือนกูทำร้ายตัวเองตอนเนี้ย
ทางลัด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 
เออ พี่ไปดิ
อุ้ย
อ๋อไปทางวัดว่ะ
พี่ไปก่อนดิพี่ไปก่อนดิทางลัดพี่อะ
พี่เชื่อมั่นในทางลัดอ่ะ
อุ้ยมีทางลัดด้วย
เออ
ไป
ไอ้อ้าวโอ้วู้ไอ้อา
ฮะ
เวลาสักคนเลย
ลื่น
ฉันแหละจะต้องเป็นคนที่
ไม่นะ
เอาเช่นชัยกันนะ
ทางลัดของเรา
พี่
เฮ้ยโย ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้ย ไม่ เขาจะได้ทั้งเหรียญ
เย้
เออ
เขาจะได้ทุกอย่างเขาจะได้ทุกอย่างเขาจะได้ทั้งเหรียญเขาจะได้ทั้งอิสรภาพ
เฮ้ย
no
ขอบคุณนะเส้นทางแบบ
เฮ้อ เออไม่ต้องไปอ่ะ
โอ้โฮ
เส้นทางลูกผู้ชาย
โหไหนดูแต้มพี่เบนนี้พี่เบนจะได้เยอะขนาดไหนได้เหรียญผมไปด้วยอันหนึ่งอ่ะโอ้โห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 
โอ้โห
ชิบหายแล้ว กิน
ประมาท
การละ
กูได้กินนอกจากได้กินโปรตีนกูจะได้กินนมสดอีกเนี่ย
เอาดิ
อันนี้ผมนี่ต่อให้ต่อให้ต่อให้
พี่ nerf ทางลัดแล้วพี่ nerf ทางลัดแล้ว
เนิร์ฟทางลัด
นี่
nerf งั้นเลยเหรอพี่
เออ <laughs> nerf แรง <chuckles> มันไปไม่ได้แล้วนะ
เบน โอ้โห
ฉันได้ที่หนึ่งแล้วไงฉันไม่อะไรมากแล้วแหละ
เนี่ย เขาได้แต้มนำแล้วเขาแบบเขาไม่สนใจอะไรแล้วอ่ะเขาไม่สนใจสัจธรรม
แหม
เออ
แล้วอ่ะ
อ้าว ใคร Temmie <chuckles>
แล้วเรา nerf ทางลัดของเราไปแล้วด้วยพี่
เนิร์ฟเองไปไม่ได้เองเอาดิ
อะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
ไอ้เนี่ย
ชายชุดหนังชายชุดหนังนายจะทำยังไง
อะ
เขาจะทำได้หรือไม่
อ้ว ไก่ย่าง
อุ้ยมันสนุกจริงๆว่ะคนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ย
เออ
มันไม่ต้องคิดอะไรเลยว่ะ
โอ
เอ้อ
แกะย่าง
เอาละมือไวๆรอละรอคลิกละ
พี่เบน พี่ระเบิดอยู่ไหนระเบิด
ไม่นะ มันจะทำให้พวกเราตายกันหมด
เฮ้ยไปจะ
ลื่น
อ่ามีสองลูกว่ะ
ระเบิดนี่อย่างนั้นเหรอ
มีระเบิดถึง2ลูกเลยเหรอโฮโฮ อะไรกัน
เอาดิ เอาดิ
อะไรพี่เบน อะไร
ทำรายการอะทำรายการตรงเนี้ยเนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ฮะฮะว้าวไม่มีอะไร
เอาดิ
เออ
เอ้ย
ไวกว่าไวกว่า
เฮ้ยแต่ทางเปิดแล้ว
ไปแล้ว
เอาดิมันก็เข้ากันได้ทุกคนนะอ่ะบอกดิมันก็ไม่ได้แต้มอยู่ดี
เออเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
เฮ้ย เฮ้ย
อะแล้ว
ไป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 
เก็บเหรียญลงแม่งเลย อย่างน้อยก็ต้องได้เหรียญสิวะนั่นแหละสุดยอด
อย่าละ ฉันอยู่ละ
วีเล่นระเบิดแล้วว่ะพวกนี้
เอ๊ะนี่อะไร หุ้ย
อะไรวะเนี่ย
ว้าวน่าสนใจ
น้ำแข็ง โอเค
ไม่นะทางลัด
แค่เติมมาก็อันตรายแล้ว
หน้าใสจนจริงๆนะ
เชี่ยอะไรน่ะ
อู้อะ
เออ
หน้าแหก เออจะ
ไอ้เชี่ยละ
ได้ก็ได้
เออ
เฮ้ยไม่ได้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 ยังไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเออ
เออเรียบร้อย
เออ
เฮ้ย
อุ้ย
มีคนผ่าน
อุ้ยกอนหาน
มาฉันต้อง comeback ก็แหละ
ชิบหาย
มีคนผ่านหรือนี่
ชิบหาย
ไม่นะ
กูลำดับของกูมันเริ่มสั่นคลอนแล้วว่ะ
ไว้ใจเหอะ
พี่ผมจะต้องได้กินฮอตโหลดหรอวะ
เฮ้ย
มันช่างเป๊ะอะไรอย่างนี้
กูได้แท็บกูได้แท็บ
มีเกม
โอ้โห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 โอ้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 ไม่นะ
กูได้แทรปอยู่นะนี่นี่
โอ้ no โอ้ no โอ้
ชอบตีกันใช่ไหม นี่แน่ชอบตีกันนัก โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไปสิ
อุ้ย อุ้ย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 
โอ้ชัว
ไปสิเราท่านผู้เจริญ
เออ
เฮ้ย
อะ
รออีกรอบก็ได้ <laughs> รออีกรอบก็ได้
ตอนแรกจะรีบแล้วตอนหลังไม่รีบแล้ว
พี่เบพี่บอลก้มพี่บอลก้ม
โอ้ย
เออ
อุ้ย กูโดน
ใช้ชุดหนังไว้
โอ้นี่
เอาละครับผมชายใส่ชุดขนแกะคนนี้เขาจะรอดไหมครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเขารอดเขารอดว่ะเขารอดว่ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โห
ข้างบนเขาข้างบนข้างบน
อุ้ย
double โบ๊ะโบ๊ะแบบ double โบ๊ะโอ้โหเข้าได้ครับผม
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหี้ยละ
พระเจ้าโอ้โหโอ้โห
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เอาดิเอาดิกับหลัก
เดือดเดือดเดือด
โอ้ไม่
เดือดว่า
ก็ไม่อยู่ดีไม่
สามเทิร์น
ชิบหายแล้ว
มีเครื่องบินกระดาษ
เอามาทำไมวะ
ไม่ได้กูจะต้องตัดกำลังทุกคน
เอาไปทำไม เบน เบนตอนนี้แหละ
อะไรนะ
ไม่รู้พี่ผมไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะผมได้กินนมสดอีกแน่เลยผมจะต้องได้กินนมสดแน่เลยไม่นะ
เออ เออแต่บน
แอะ กูแตกพี่เบนได้คะแนนกับดักเยอะมากไอ้หมุนๆตรงนั้นน่ะได้โคตรเยอะเลย
ฮ่าแฮ่
เทิร์นสุดท้ายแล้วสินะ
ไม่นะ ไม่นะระเบิด
ฮ่าอะอะอะฉันไม่ให้ระเบิดใครหรอก
ถ้าระเบิดตรงนั้นก็ไม่ได้ละจุดเล่นดีกว่าเพื่อชัยชนะ
โอ้โห
<laughs>
เอางั้นเลยนะ เอาไงดีวะเนี่ย เชยผมได้กินฮอตโหลดอีกแน่เลยไม่นะ
เฮ้ยเป็นคนเสนอก็ต้องเล่นดิวะ
โปรตีน
อุ้ยเบนตาย
อุ้ยหายแล้ว
เออ
เบนตาย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
กูตาย
โดนไม่โดน
เออ
อุ้ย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 โคตรผ่าน
ไอ้ โอ้ โอ้
ผ่าน
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยอุ้ยเชียแล้ว
โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า
ลำดับของฉันสั่นคลอน
ฮ่า ฮ่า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 ห้ามผมทีดิพี่ฮ่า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 
พอแล้ว
โอเคขอบคุณมาก
ลงมา
ชิบหายแล้วกู
นี่แน่
ผมว่าแน่นอนเลยวะ
ไม่พี่เราปลอดภัยแล้วอุ้ย
อุ้ย
โกน
Yes
ก่อนโดน
ไอ้กอนเหรอ
ไอ้กอน
<laughs>
ฮ่าฮ่า
ไอ้เหี้ยผิดค่าศาสตร์
แดกฮอตโหลดไปซะ
ไปหน้าสรุปผลโอเคครับมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับเรามาสรุปอันดับกันนะครับคนที่ได้ที่หนึ่งนั่นก็คือ
ผมเองครับม่อนที่ได้เป็นแกะเหมือนเดิม
เอ้ย
เย้ย
top form ว่ะช่วงนี้ top form ว่ะเก็บกดตั้งแต่ตาแรกเปล่า
โหเขาแบบ ที่หนึ่งสองตาเลยพี่อ่ะ
เก็บกดเลยเก็บกดเลยได้ภาคหนังไง
<laughs>
อันดับที่2นะครับวันนี้มีทั้งหมด2คนนะครับคะแนนมันเสมอกันหรือเปล่า
พี่สูสีอะสูสีเราอะฮะสูสีอะ
นะเอ้ย โบกมือหน่อยโบกมือหน่อย
นี่แท็กมือแท็กมือ high five high five
และคนที่ได้ทำบทลงโทษนั่นก็คือ
โอ้ยไม่อยากพูดเยอะว่ะ
แดกฮอตโหลดไปซะไอ้เปรตฮ่าฮ่าฮ่า
ไปดื่มนมซะนะจะได้ร่างกายแข็งแรง
แบบฮอตโหลด
โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็คนที่โดนบทลงโทษนะก็คือกรณ์นะครับผมเดี๋ยวใครอยากดูบทลงโทษเดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่ข้างหน้าบ๊ายบาย
เย้ นี่
บาย
บายบายจ้าเฮ้ยนี่พี่
บ๊ายบายครับ
ดื่มนม
เราจะครบทุกคนแล้ววะเนี่ยฮะโดนกัน3คนแล้วทำไมพี่ไม่โดน
มีประโยชน์ โอ้ยมึงจะพูดอย่างนั้นดิเป็นลาง
ฮะทำไมพี่ไม่โดนแล้วทีเนี่ยฮะ